สวัสดีครับผม FC ทุกท่านตอนเช้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตู่ของประเทศไทย มีการทำร้ายร่างกายประเทศเยอรมนี
ค่ะ
นะครับแล้วก็ เราก็ติดต่อเขามาเรียบร้อยเขาติดต่อหาเราแล้วก็บอกคุณชัยคะสามีทำร้ายร่างกายบางคนมีหลายๆท่านที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็ อยากรู้ข้อมูลถ้าสามีทำร้ายร่างกายต้องเดินเรื่องยังไงบ้างวันนี้ก็มีข้อมูลดีๆสำหรับสาวไทยที่อยู่ ในประเทศไทยหรือต่างประเทศก็สามารถดูได้ครับการทำร้ายร่างกายจะเริ่มต้นยังไงอันดับแรกทางบริษัทคุณชัยไทยประตุงขอแนะนำว่าตั้งสติดีๆนะครับถ้าเขาทำร้ายร่างกายนะครับบางคนบอกต้องไปหาตำรวจก่อนไหม ต้องไปหา โรงพยาบาลก่อนไหมสำหรับผมประสบการณ์ที่ทำมา 20 ปีแล้วนะครับก็แนะนำว่า ตำรวจต่างประเทศอ่ะไม่ได้ดีทุกคน นะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นการที่เราประสบการณ์ของเรา 20 ปีน่ะ แนะนำว่าให้คุณนะครับผมไปที่โรงพยาบาลก่อนเพราะอะไรที่ต้องไปโรงพยาบาล เพราะว่า เมื่อทางโรงพยาบาลเนี่ยตรวจสอบเอกสารตรวจสอบว่ามีการ บกช้ำตรงนี้การบกช้ำตรงนี้เขาถ่ายรูปเก็บเป็น หลักฐานไว้แล้วคำสุดท้ายของทางโรงพยาบาลว่าคุณต้องการเอกสารยืนยันไหมว่าคุณโดนทำร้ายหรือบกช้ำทางนี้ทางนี้โดนมีการบกช้ำตรงนี้สามารถที่จะเอาใบนี้ไปแจ้งความได้เพราะบางคนไปหาตำรวจเลยตำรวจบางคนก็งี่เง่าของต่างประเทศเยอรมนีโอ้โหเฮ้ยจับปืนงี้เลยเธอว่าไงนะเธอว่าไงนะเหมือนคุณทำร้ายร่างกายหรือเหมือนว่าเมียทำร้ายร่างกายสามีมาด้วยซ้ำไปผมเคยเห็นแล้ว นะครับประเทศเยอรมันเนี่ยจับปืนเงี้ยแล้วคุยกับคนไทยเงี้ยผมบอกโอ้ไม่น่ามาทำสวิตเซอร์แลนด์ก็เป็นเหมือนกันนะ
อืมค่ะ
เขาเห็นว่าคนไทยมาโกหกเขาหรือเปล่าเขาจะเอาคนของประเทศเขาเป็นหลักนะเพราะฉะนั้นการที่เราจะไปหาโรงพยาบาลต้องมีหลักฐานให้ 100% เพื่อยืนยันให้ทางตำรวจว่านี่ไง เขาทำร้ายร่างกาย แล้วตามกฎหมายของต่างประเทศมันมี หลายหน่วยงานที่ช่วยเหลือ ผมไม่รู้ว่าเขาคนอื่นจะช่วยคุณยังไงแต่ในแนวทางของบริษัทคนชัยไทยประตุงแนะนำที่สิ่งดีๆให้ทุกอย่าง วันนี้เดี๋ยวผมจะโทรหา ลูกค้าคนนี้ FC คนนี้ว่า ให้โทรมาหาผมและอธิบายฟังแล้ว FC ที่ชมรับชมฟังพิจารณาไปด้วยกันว่าจะแก้ปัญหากันยังไงและก็ จดจำไว้ว่าการที่สามีทำร้ายร่างกายมีเหตุและผลเพราะอะไรมาฟังครับ ลูกค้าโทรมาได้ครับ โอเคเดี๋ยวเขาโทรมาปุ๊บเราก็เปิดไมโครโฟนคุยไปด้วยกันวิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับเพราะว่าหลายๆคนที่อยู่ต่างประเทศนะครับผมฝากสาวไทยนะที่อยู่ประเทศไทยสายฝอทั้งหลายมาดามทั้งหลายนะครับโอ้สามีฉันเก่งสามีฉันดีสามีฉันเป็นหมอสามีฉันเป็นกัปตันผลสุดท้ายโดนตบตีมาปุ๊บนะครับมันไม่โลกสวยเหมือนที่คุณคิดนะครับว่า โลกสวยเหมือนที่คุณคิดนะเพราะฉะนั้นเรามาคุยเรื่องนี้นะครับว่าเราต้องแก้ปัญหากันยังไงนะครับผม ลูกค้านะครับ จบแล้วเนาะ โอเครอแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเขาโทรกลับมาเนาะบางคนดูช่องทางของ ช่องทางตอโอ รับสมัครนะใครต้องการเป็นแฟนคนนี้นะเป็นเครื่องบินโทรมาละสักครู่ครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องบอกชื่อนามสกุลนะครับผมเรามี
สวัสดีค่ะคุณชาย
เราหาข้อมูลเราไลฟ์สดไม่ต้องบอกชื่อนามสกุล นะครับผมเนาะ
ค่ะจ้ะจ้ะจ้ะ
อ่ะเล่ามาหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็คือให้เล่าตอนคบไหมคะคือจะได้แบบ
คบมาเลยตั้งคบมาปุ๊บแล้วมาตบตีเนี่ย ห้ามบอกชื่อนามสกุลห้ามบอกเมืองบอกได้เมืองบอกได้แต่อย่างอื่นผมไม่ต้องการให้บอก
จ้ะ ก็คือก่อนที่หนูจะแต่งงานกับเขาอะหนูมีลูกติดใช่ไหมคะคุณชายสองคน
ครับ
ลูกชายกับลูกสาวเพราะว่าหนูแต่งงานครั้งแรกก็ไม่ประสบความสำเร็จเหมือนกันอะคือหนูรักลูกมาก
ครับ ครับ ครับ
ก่อนจะแต่งหนูคบกับเขาประมาณ6 ปีค่ะ
ครับ ครับอยู่ครับว่ามาครับ
ห้าหกเขารักลูกหนูทั้งสองคนเลยค่ะคุณชัยจ้ะ
อืม ครับ
แล้วทีเนี้ยพอโอเคคบกันมา6 ปีแล้วปีเข้าปีที่7
ครับ
เขาจะให้หนูไปเรียน RI จะให้มาแต่งงานแล้วก็ให้มาอยู่เยอรมนีค่ะ
ตามกฎหมายประเทศเยอรมนีต้องเรียน
เขาก็บอกว่าโอเค
RI ก่อน ครับ
จ้ะหนูเรียนจบที่ไทยจ้ะ
ครับ ครับ
จบที่ไทยแล้วทีเนี้ยเขาบอกเธอไม่ต้องกังวลนะเขาบอกเธอมาอยู่ที่เยอรมันน่ะ
อืม อืม
ฉันจะดูแลลูกเธอทั้งสองคนให้ได้เรียนเท่าเทียมกันให้
ครับ ครับ
ได้เรียนให้จบเท่าเทียมกันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับผม
แล้วทีเนี้ยตึ๊บพอหนูเรียนจบ RI ใช่ไหมคะหนูเดินเอกสารตึ๊บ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 เสร็จหนูมาแต่งที่
อืม อืม
เยอรมันเนาะ
อืมอืมอืม
มาแต่งที่เยอรมันนะคะ ไฟเยนสไตล์ทีเนี้ย
ครับครับ
ให้หนูตัดลูกและให้หนูตัดลูกชายหนูและลูกชายหนูที่ไทยที่เรียนนะคะเขาเป็นเด็กเรียนดีเนาะ
อืม ครับ
ให้ตัดไม่ให้ส่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้หนูส่งหนูมาแต่งงานหนูมาอยู่กับเขาได้ประมาณอาทิตย์เดียวหนูก็ทำงานแล้วค่ะคุณชัย
อืมอืมครับ
หนูขอหนูบอกว่าก่อนที่ฉันจะมาแต่งกับคุณคุณบอกฉันว่าคุณจะดูแล
อืม
จะดูให้ลูกฉันได้เรียนสองคนแต่อันนี้พอฉันมาแล้วฉันมาแล้วฉันทำงานคุณก็ไม่ให้ฉันส่งอะไรอย่างเงี้ยทุกๆครั้งทุกๆเดือนอ่ะที่หนูทำงานหนูจะให้เขาไปส่งหนูแทบจะกราบเท้าเขาเลยอ่ะคุณชัย
ครับ อืม อืม
ลูกชายอ่ะส่งให้ลูกชายอ่ะ
ถามหน่อยก่อนตอนที่จีบกันที่อยู่เมืองไทยเป็นอีกคนหนึ่งใช่ไหม นิสัยอีกแบบหนึ่งใช่ไหมตอนที่จีบกันที่อยู่ประเทศไทยเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหมสวยรู้สวยรู้
อะไรนะคะ อีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่ง
อ่า
อีกแบบหนึ่งค่ะคุณชัยเขาจะรักลูกหนูมากเขาจะ
อืม
take care ดีมากค่ะ
อืม อืมอืมอืม
ใช่อยากได้อะไรนะเออหยิบเอาคนละชิ้นซื้อให้อะไรอย่างเงี้ย
อืมครับครับครับ
ป๋ารักตอนอยู่ไทย
อืม
แต่ว่าพอหนูมาเยอรมันมาอยู่เยอรมันแต่งงานกับเขาเสร็จอ่ะเขาติดดื่มอ่ะคุณชัยพอเขาไม่ดื่มแล้วมือเขาสั่น
อ๋อเข้าใจเข้าใจเยอรมันดื่มเยอะดื่มเบียร์เป็นน้ำอ่ะ
จ้าจ้าใช่ใช่หนูบอกว่าคนดื่ม
ใช่
เผาๆลงหน่อยได้ไหมเพราะว่าเขาดื่มแล้วหนูพูดกับคุณชัยตรงๆนะพอหนูมาสัมผัสเขาจะเป็นอีกแบบนึงเขาเหมือนไม่ปกติอ่ะ
อืมอืมอืม ครับ
คุณชัย
ครับ
เขาเหมือนไม่เขาเหมือนเป็นคนที่แบบไม่ปกติเลยอ่ะต้องบำบัดอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืมอืมครับ
หนูสัมผัสหนูคิดว่าถ้าหนูแต่งงานกับเขาไม่นานนะคะแค่ปีเดียวค่ะแค่ปีเดียวใช่แต่ปัญหาเกิดอะแต่งกับเขาน่ะแค่2
ครับ ครับ ครับ
เดือนอะที่แต่งอะ
อืม
เขาดื่มอะ
ครับ
ใช่เขาบอกเธอไม่ต้องพูดไทยโทรไม่ต้องโทรหาลูกเธอนะลูกชายเธอนะอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวทำไมล่ะ ก็คือลูกก็คือลูกเราตัดไม่ได้หรอกลูกอ่ะ
เธอตัดลูกชายเธอออกไป หนูตัดไม่ได้หนูบอกว่าหนูตัดไม่ได้
อืม
ฉันบอกคุณแล้วนะตั้งแต่ทีแรกฉันทำงานที่ไทยฉันสามารถส่งลูกฉันเรียนได้สองคนเอกชนทั้งสองคน
ครับ ครับ
ฉันส่งคนเดียวด้วยแล้วคุณบอกว่าสบายใจได้
ครับ อืม
สบายใจได้ถ้าฉันมาแต่งงานกับคุณ
อืม
แล้วคุณจะดูให้ลูกฉันได้เรียนแต่พอฉันมาแต่งกับคุณฉันส่งเองนะ ฉันทำงานฉันส่งเองนะแต่งแค่อาทิตย์เดียวอ่ะ
อืม ครับ
ฉันทำงานทุกๆเดือนอ่ะ
ครับ
ฉันจะส่งให้ลูกชายฉันเรียนแหละ ฉันแทบจะกราบเท้าคุณเลยให้คุณพาฉันไปส่ง
อืมฮึอืม
คุณชัยเนี่ย
ครับ
มันเป็นประสบการณ์ของผู้หญิง หนูอยากแชร์ประสบการณ์ของหนูจริงๆคุณชัยจริง
ได้ครับตอนนี้เราไลฟ์สดมาเกือบ20-30คนเข้ามาดูแล้วครับตอนนี้เข้าฟังแล้วครับ
จะ หนูอยากแชร์ประสบการณ์ของหนูขนาดหนูดูอ่ะเออดูฝรั่งนะหนูมีลูกหนูรักลูกใช่ไหมคะ
อืม อืมอืมอืม
หนูดูลูกเลี้ยงลูกของหนูมา10 กว่าปีคนเดียวอ่ะพ่อเด็กอ่ะคนไทยอ่ะเขาไม่เคยรับผิดชอบเลยนะ
อืมอืม อันนี้ตัดไป
หนูเลี้ยง
อ่ะ
take care อะไรอย่างเงี้ยแล้วมาเมื่อวานเนี้ยลูกสาวหนูก็อยู่ด้วยเมื่อวานลูกสาวหยุดไม่ได้ไปโรงเรียน
ครับ ครับ
ลูกสาวอะตอนที่หนูแต่งอะก่อนหนูแต่งหนูก็เดินเรื่องเพราะว่าเขาปกติอะคุณชัยเขาปกติทุกอย่างเขาดี perfect หมดทุกอย่างเลยก่อนยังไม่ย้ายมา
ครับ ครับผม ครับ
เขาบอกว่าโอเคเธอเอาลูกสาวเธอมาเรียนที่นี่นะเขาบอกอนาคตไกลอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวสักครู่นะครับแล้วลูกชายล่ะครับผมแป๊บหนึ่งลูกสาวไปแล้วแล้วลูกชายอ่ะ
เออ ลูกชายหนูเขาเรียนเขาชอบเรียนด้านสายตำรวจทหารน่ะ
ก็เลยอยู่ประเทศไทย
คุณชัยเขาไม่มา
โอเคเข้าใจละอ่ะลูกสาวไปที่ไหนอ่ะต่อครับต่อครับ
ใช่ค่ะ เขาจะอยู่ประเทศไทย จ้ะแล้วก็เดินเอกสารให้ลูกมาตึ๊บตึ๊บตึ๊บอ่ะเขาก็เดินให้เขาก็ค้ำอะไรให้ผ่านเนาะ
ครับ อืม ฮะ
ลูกสาวหนูมาเรียนที่นี่ได้แค่2 อาทิตย์คุณชัย
ครับ
แล้วมันก็เกิดมันก็มีปัญหาทะเลาะกันมาตลอดอะ
อืม
ทุกทุกทุกวัน ลูกหนูบอกว่าแม่หนูจะเป็นโรคซึมเศร้านะมันไม่ใช่เดือนหนึ่งสองสามครั้งมันเกือบทุกวันเลยอ่ะแม่อะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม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 
หนูเรียนไม่รู้เรื่องนะภาษาเยอรมันมันยากนะแม่แล้วหนูมารับสถานการณ์อย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
ภาษาเยอรมันมันก็ยากนะแม่หนูเข้าไปเรียนอะแต่ลูกหนูเขาเรียน ภาษาเยอรมันเนี่ยได้นิดหน่อยแต่ว่าคณิตเขาเก่งลูกสาวอะ
อืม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 
ครูเขายังบอกว่าคณิตเก่งเพราะว่าเขาเรียนออนไลน์นิดหน่อยไม่ได้เรียนเยอะกว่าที่จะมา
ครับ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 
โรงเรียนนะคุณชัยจ้ะ จ้ะ จ้ะ และทีนี้มาเมื่อวานเนาะมาเมื่อวานเขาก็คุยเรื่องลูกชายแล้วแหละไม่ให้หนูส่งไม่ให้หนูตัดหญ้าตัดอะไรที่เมืองไทยตัดลูกชายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ของเขาอะเขาเมาเนาะ
อืม
เออแล้วทีเนี้ยหนูจะทำอาหารให้เขากินอะเขาต่อยหนูเข้ากลางหลังแล้วก็ต้นแขนหนูคุณชัย
อุ้ย เดี๋ยวก่อนเขาต่อยคุณเข้าที่ไหน
และ กลางหลังเลยค่ะเมื่อวานเนี้ยเขาต่อยแล้วแรงเขาเยอะนะแรงผู้ชายอะ
อืม ฮะ ครับ
คุณชัย
ครับ
หนูล้มลงเลยอ่ะเขาครั้งแรกเขาต่อยตรงต้นแขนหนูก่อนหนูล้มลงเลยเพราะว่าแขนหนูมันเล็กหนูเป็นคนตัวเล็กเนาะ
ครับ ครับครับ
หนูล้มลงเลยอ่ะ
อืม
ใช่หนูจะทำบาร์บีคิวให้เขาทานที่สนามที่กลาง ที่สนามอะสนามหญ้า
ครับ ครับครับ
ใช่ ที่สวนข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
นั่นแหละเขาต่อยหนูหนูล้มลงลูกหนูวิ่งมาลูกหนูอะว่าทำไมป๊าทำแม่อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยหยุดป๊าหยุดอะไรอย่างเงี้ยลูกสาวหนูอะเพราะว่าเขา14
อืมอืม อืม อืม
ปีแล้วค่ะคุณชัยลูกสาวหนูอะ
ครับเด็กมันเห็นเนาะเด็กมันเห็นแล้วไม่ดีเนาะ
ใช่ ใช่ จ้ะแล้วทีนี้เขาต่อยหนูเข้ากลางหลังอีกรอบครั้งที่สองอะหนูจุกเลยน้ำตาแตกเมื่อวานเนี้ย
ฮะ โอ้ ฮะ ฮะ
แล้วทีเนี้ยหนูนึกไม่ออกหนูจะทำยังไงหนูบอกว่า
โอเค
แฟน ลูกสาวบอกลูกสาวโทรหาบ้านที่แม่ทำงานเนาะหนูจะโทรไปหาคุณชัยหนูก็กลัวไม่รับสายหนูโทรไปหาที่แม่
โทรได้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 ผมต่อให้คุณไปหาโรงพยาบาลด่วนเลยจำได้ไหมที่คุณเขียนมาหาผม
หนู
ฮะ ถ้าเป็นแบบนี้โทรมาหาด่วนเลย
ใช่หนูกลัวไม่รับสายหนู
รับถ้าเป็นอย่างนี้เขียนมาปิดนึง
กลัวไม่รับสายหนูอะไรอย่างเงี้ย
มาคนที่ว่าโดนสามีทำร้ายร่างกายโทรด่วนเลยแล้วจากนั้นผมรับเลยอันนี้เป็นพิเศษนะครับพิเศษนะครับ
ใช่
อ่ะ
จ้ะแล้วทีเนี้ยลูกหนูโทร
ถามว่า ว่าครับว่ามาต่อครับ
จ้ะ แล้วทีนี้ลูกหนูโทรไปบ้านที่หนูเคยทำงานด้วยอ่ะเขาโทรแจ้งตำรวจตำรวจมาที่บ้าน
ฮะ ฮะ
ตำรวจมาที่บ้านจะไปโรงพยาบาลไหมฉันจะไปโรงพยาบาลเพราะว่าหนูแขนหนูเคสข้างในอ่ะ
ต้องไปต้องไป
แต่ หนูไปเมื่อวานหนูไปแล้วค่ะเราไปตรวจร่างกายมาวันเนี้ย
อืม โอเค โอเค
แล้วทีเนี้ยหนูต้องทำยังไงต่อคุณชัยในกรณีที่ลูกหนูมาเรียนเพิ่งได้2 อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
โอเค โอเค
แล้วหนูก็ประสบเหตุการณ์อย่างเงี้ยคุณชัยคะ
โอเค เดี๋ยวผมได้หาข้อมูลให้แล้วนะสักครู่ครับเดี๋ยวให้น้องบีอ่านอธิบายให้ฟังครับผมมาสักครู่ครับผมอ่ะถือเดี๋ยวนี้ด้วยครับ
หนูขอปรึกษา จ้ะจ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะแนวทางการขอความช่วยเหลือกรณีถูกสามีทำร้ายร่างกาย
อืม
ณเมือง
จุดจุดจุด
ไฟ ณเมืองจุดๆประเทศเยอรมนี
อ่ะ อ่ะ ครับ
เรียนลูกค้าตามที่ท่านได้แจ้งว่าถูกสามีทำร้ายร่างกาย
อือฮึ
ณประเทศเยอรมนีทางทีมงานของเราขอแสดงความห่วงใยอย่างยิ่งและขอเรียนให้ทราบว่าท่านมีสิทธิตามกฎหมาย
ครับ ครับ
เยอรมันในการ ปกป้องตนเองจากความรุนแรงในครอบครัว
ครับ
โดยสามารถดำเนินการดังต่อไปนี้
ฟังดีๆนะครับฟังดี FC ด้วยคุณด้วยนะ
กฎหมายที่เกี่ยวข้องและสิทธิของท่าน
ครับ
1. กฎหมายคุ้มครองจากความรุนแรง
อือฮึ
ท่านมีสิทธิตามกฎหมายนี้ขอให้ศาลมีคำสั่งห้ามสามีติดต่อหรือเข้าใกล้ท่าน
อืม อืม
ขอให้ศาลมีคำสั่งให้สามีออกจากที่พักอาศัย
อือฮึ
แม้ว่าท่านจะไม่มีชื่อในสัญญาบ้าน
อือฮึ
ข้อ 2 ประมวลกฎหมายอาญาเยอรมันการทำร้ายร่างกาย
ครับ
เป็นความผิดอาญามีโทษจำคุก
ครับ
หากใช้ความรุนแรงหรือมีอาวุธจะถูกลงโทษหนัก
ครับ
3. กฎหมายว่าด้วยการอยู่อาศัยหากท่านถือวีซ่าตามสามีท่านสามารถยื่นคำร้องแยกพำนัก และขอต่อวีซ่าในนามตนเองได้แม้จะอยู่ร่วมกันไม่ถึง3ปี
อืม อันนี้ตอบข้อนี้ตอบแล้วนะไม่ต้องกลัวโดนกลับเมืองไทยนะ โอเคต่อครับ
หากมีเห
จ้ะจ้ะจ้ะ
ตุความรุนแรง เจ้าหน้าที่สามารถอนุมัติให้ต่อพำนักได้
ครับ
แนวทางการดำเนินการอย่างเร่งด่วน 1. เข้ารับการตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลทันที
ทำแล้วโอเค
ขอให้แพทย์ออกใบรับรองแพทย์ระบุร่องรอยการถูกทำร้าย
ทำแล้ว โอเค
2. แจ้งความที่สถานีตำรวจ
อือหือ
แจ้งเหตุโดยตรง พร้อมแสดงใบรับรองแพทย์และเอกสารส่วนตัว
อืม ครับ
3. ขอคำสั่งศาลคุ้มครองทีมงานเราสามารถยื่นเรื่องเอกสารต่อ ยื่นเอกสารต่อศาลเพื่อขอห้ามสามีติดต่อ เข้าใกล้ขับออกจากที่พัก 4. ติดต่อบ้านพักฉุกเฉินสำหรับผู้หญิงท่านสามารถติดต่อเพื่อขอที่พักปลอดภัยและคำแนะนำเฉพาะทางได้
ครับ
เบอร์กลาง 0800116016 บริการฟรีตลอด
ครับ
24 ชั่วโมง
ครับ
5. ขอความช่วยเหลือทางกฎหมายหากไม่มีรายได้ท่านสามารถยื่นขอความช่วยเหลือค่าใช้จ่ายจากกฎหมายได้ที่ศาลท้องถิ่น
อืม
สิ่งที่ทีมงานของเราจะดำเนินการให้ท่าน 1. ประสานหาทนายความหญิงที่มีประสบการณ์ด้านคดีความรุนแรง
ครับ
2. ช่วยจัดเตรียมแบบฟอร์มขอคำสั่งศาลคุ้มครองตามกฎหมายของเยอรมัน
อือฮึ
3. ประสานบ้านพักฉุกเฉินในพื้นที่ ใกล้เคียง 4. ช่วยเตรียมจดหมายขอสิทธิพำนักในฐานะผู้เสียหายจากความรุนแรง 5. ให้คำปรึกษาและติดตามการดำเนินการจนกว่าจะปลอดภัยและได้รับสิทธิ์อย่างเหมาะสมค่ะ
ครับ แต่ ในแผนของผมนะก็คือว่าผมจะให้สามีคุณออกจากบ้านนะครับ
จ้ะ
วันนี้เราจะเขียนจดหมายนะครับผมเดี๋ยวขออีเมลด้วยเนาะ
จ้ะ
เราจะส่งจดหมายอีเมลเนี่ยไปให้หน่วยงานนะครับผมข้าราชการแถวบ้านคุณนี่แหละ
จ้ะ
ส่งไปให้เขา
จ้ะ จ้ะ
จากนั้นปุ๊บนะครับคุณเขียนภาษาไทยเนี่ยให้เราเดี๋ยวเราแปลเป็นภาษาเยอรมันให้แล้วก็ขอชื่อนามสกุลของลูกสาวคุณด้วยและของคุณด้วยและของสามีคุณด้วย
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เราเล่าประสบการณ์ทุกอย่างเอกสารแล้วก็ใบแพทย์ด้วยทุกอย่างจากนั้นปุ๊บนะครับผม
จ้ะ
อธิบายให้เราเขียนมาชัดเจนผมจะได้ติดต่อหน่วยข้าราชการคุณจะได้สิทธิทนายฟรีสำคัญที่สุดคุณอยู่บ้านหลังนั้นต่อไปไอ้ผู้ชายสามีคุณแบบชั่วๆแหละผมให้ออกจากบ้านไปแล้วห้ามเข้าใกล้คุณ50
จ้ะ จ้ะ
เมตรคุณกับลูกคุณ
โอ้หนูกลับไปสามารถกลับไปอยู่ได้ที่เดิมใช่ไหมครับ
ได้ครับเขาต้องออกจากบ้านไปเพราะคุณไม่มีที่อยู่เขาต้องออกไปอยู่หาที่อยู่อื่น และจากนั้นเราจะมีทางทีมงานทนายความของเราด้วยนะครับก็คือว่าเดี๋ยวผมหาทนายความให้
จ้ะ
โดยที่คุณไม่ต้องจ่ายฟังกันดีๆนะไม่ต้องจ่ายค่าทนายความเพราะว่าคุณรายได้ไม่เพียงพอคุณมีลูกด้วยสามีคุณออกบ้านไปเมื่อกี้มีข้อหนึ่งว่าถ้าสามีทำร้ายร่างกายคุณสามารถอยู่ต่อที่ประเทศเยอรมนีต่อได้กฎข้อนี้ใช้ได้
จ้ะ จ้ะจ้ะ จ้ะ จ้ะจ้ะ
เคลียร์ไหม
จ้ะ ขอบคุณมากๆค่ะคุณชัย
เคลียร์ไหมเข้าใจไหมคำถามอะไรอีกไหมครับ
ค่ะ อ๋อเข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ
เดี๋ยวคุณเล่าประสบการณ์เล่ามาเรื่องความจริงอะไรต่างๆและมีใบแพทย์ต่างๆเดี๋ยวเราเขียนจดหมายส่งให้หน่วยงานไปจากนั้นปุ๊บหน่วยงานจะส่งตีอีเมลมาว่าวันไหนคุณต้องไปหาเขาโอเคไหม
จ้ะ จ้ะจ้ะ
จากนั้นเราสามารถช่วยตัวนี้ได้
เออหนู เมื่อกี้หนูพูดไม่จบช่วงเดือนธันวาหนูก็โดน เขาเอากำปั้นทุบหัวหนูไปรอบหนึ่ง
ก็ เขียนมา
จ้ะ
เราจะเล่าทุกสิ่งอย่าง ให้ทางหน่วยข้าราชการ
จ้ะ
ฟังนะการตบตีเป็นลงโทษที่หนักมากที่ประเทศเยอรมนีหรือสวิตเซอร์แลนด์หรือทางโซนยุโรปไม่สามารถทำได้หน่วยช่วยเหลือสตรีเด็กมีอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นเราคนไทยอย่าไปกลัวเขาถ้าเขาตบตีชกร่างกายอย่างนี้ไม่เอาแล้วถ้ามันอยู่ประเทศไทยผมกลับไปเบิดกระโหลกหัวมันสักครั้งนะตอนนี้
จ้ะ จ้ะ
จริง เพราะฉะนั้นเราใช้กฎเกณฑ์
เขากินเหล้าแล้ว จ้ะ
จุดนี้นะครับผม
จ้ะจ้ะ
โอเคประมาณนี้เข้าใจนะ
จ้ะจ้ะจ้ะเดี๋ยวหนูจะเซ็นเขียนให้ค่ะ
เขียนไม่เขียนมา
จ้ะ
ช่องทางนี้ส่งมาทาง OA เนี่ยของบริษัทเดี๋ยวเราจะแปลภาษาเยอรมันแล้วก็ชื่อนามสกุลของลูกสาวคุณด้วยนะครับเล่าประวัติมาเป็นไงบ้างนะครับทุกอย่างเวลาไหนจากนั้นเราสามารถติดต่อทางหน่วยข้าราชการให้อธิบายให้ฟังเป็นภาษาเยอรมันให้
จ้ะ จ้ะ แล้ว จ้ะแล้วเอาที่อยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ที่ทั้งที่อยู่ด้วยครับต้องใช้ครับใช่ครับที่อยู่
ที่หนูอยู่ ที่อยู่ด้วยเนาะ
ถูกต้องครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราประสานงานให้เนาะ
จ้ะโอเคค่ะคุณชัย
ค่าทนายไม่ต้องจ่ายค่าศาลไม่ต้องจ่ายนะครับผม
จ้าจ้ะขอบคุณค่ะ จ้าจ้าขอบคุณมากค่ะคุณชัย
ครับ ยินดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
เป็นไงบ้างบี
ค่ะก็ เข้าใจหัวอกผู้หญิงนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่า FC คนไหนนะคะที่เจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะก็
อืม
ขอให้ตั้งสติไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
อืม
ตั้งสติไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
อืม
จริงๆแล้วมันก็มีทางออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า คุณลูกค้าค่ะที่เข้ามาปรึกษาก็ถือว่าโชคดีนะคะที่เจอบริษัทคุณชัยที่เขาแบบช่วยดูแลในด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้คำแนะนำมีแนวทางในการแบบแก้ไขปัญหาให้ค่ะ
อืม อืมอืมอืม จริงๆถ้าไม่มีเงินนะก็คุยกันได้ผมก็ยินดีที่ช่วยเหลือนะครับผมแต่บางคนมีเงินก็ต้องจ่ายเหมือนกันบอกว่าไม่มีบางคนมาโกหกไม่มีแต่เงินมันอยู่ข้างในเป็นล้านก็มีอย่ามาโกหกเราช่วยเหลือเต็มที่แล้วเราทำด้วยใจนะครับในจุดนี้เราพยายามที่จะช่วยเหลือคนไทยในประเทศต่างประเทศและประเทศไทยด้วยใจนะครับแล้วเราทุกอย่างมันมีวิธีการแก้ปัญหาแต่จุดหนึ่งที่อยากเตือน อย่าถามเพื่อนคนที่ไม่รู้เรื่องที่ต่างประเทศมีคนเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศรู้ไปหมดเลย รู้จักคำว่ามดมีเมนไหมใครรู้จักว่ามดมีเมนบ้างทีมงานผม รู้ไหม
ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้จักผมก็ไม่เคยรู้จักแต่คำว่ามดมีเมนผมรู้จักที่ต่างประเทศแปลว่าอะไรรู้ไหม รู้ไหมพวกเราแปลว่าอะไร
ไม่รู้ค่ะ
แปลว่ารู้ทุกเรื่องแต่รู้ไม่จริง
อืม
รู้ทุกอย่างแต่รู้ไม่จริงเตือนนะจากบริษัทคุณชัยจาปราตุงก็คือว่าอย่าเชื่อเพื่อนที่เขาไม่รู้เรื่องนะครับ ฉันรู้เรื่องนี้เธอไปอย่างนี้ผิดพลาดทุกอย่างหมดผิดทุกอย่างหมดเลยเรามีหน่วยงานให้เราต้องขอที่อยู่เราต้องเชิญ หาหน่วยงานว่าหน่วยงานไหนที่สามารถช่วยเหลือคนนี้ได้ไม่ใช่ว่าคุณฟังฟังฟังมีฝรั่งหลายๆคนที่อยู่ต่างประเทศอ่ะฟังเยอะ แต่ทำไม่ได้อ่านไม่ได้พูดไม่ได้บางคนนะเดี๋ยวจะดราม่าอีกแล้วก็อธิบายว่าเธอต้องไปจุดนี้จุดนี้ผลสุดท้ายพังหมดเลยไม่รู้เรื่องอะไรไม่งั้นอธิบายว่า นั้นเธอก็มาอยู่บ้านฉันด้วยกันให้สามีอยู่นั่นต่อไปจริงๆอ่ะสามีต้องออกจากบ้านไป นะครับผมใช่รู้ไม่จริงนั่นแหละมดมีเมนผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมรู้ที่ต่างประเทศประสบการณ์อยู่ที่30กว่าปีเพราะว่ามันคืออะไรมดมีเมนวะผมไม่เข้าใจเท่ากับรู้ไม่รู้เรื่องคือเขาไม่รู้ไม่จริงเหมือนคุณพี่พูดอ่ะใช่แต่ เฟือกเรื่องชาวบ้านกูรู้ไปหมด บางคนทำงานความสะอาดเป็นแม่บ้านเป็นนู่นเป็นนี่รู้ทุกอย่างหมดจะรู้ได้ไงคุณไม่ได้จบตัวนี้มาหรือไม่ประสบการณ์เหมือนผมมาคุณไม่ได้ทำงานตัวนี้ใช่ไหมคุณรู้ว่าทำกับข้าวแต่ฟังฟังฟังคนนี้ฟังคนนี้เนี่ยระวังจุดนี้คนไทยหรือสาวไทยพังเพราะเพื่อน อันนี้เตือนไปเลยอันนี้ยังโชคดีนะเขามาหาผมเราก็หาข้อมูลให้ FC ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะร่างจดหมายส่งให้หน่วยข้าราชการจำได้เลยว่าถ้าคุณไม่มีรายได้ที่ต่างประเทศหน่วยข้าราชการของต่างประเทศนั้นหรืออำเภอนั้นช่วยเหลือคุณนะครับผม นะจะช่วยเหลือคุณคุณจะมีเงินไม่มีเงินนะโทรมาหาผมคุณชัยไม่มีเงินจริงๆขอโทษค่ะขอให้ความรู้ได้ไหม ได้ เราคนไทยด้วยกันน่ะก็ช่วยกันสิเล็กๆก็น้อยไม่เป็นไรหรอกแต่อย่ามาโกหกงดเท็จถ้าเป็นเรื่องจริงผมช่วยแต่ถ้าโกหกงดเท็จไปที่อื่นผมไม่ชอบนะครับอันนี้คือแนวสไตล์ของคุณชัยไทยปราตุงที่เป็นแนวทางผมนะอย่ามาโกหกงดเท็จเนี่ยเหมือนโดนสามีชกข้างหลังใช่ไหมอ่ะ
ค่ะ
แล้วไปหาใบแพทย์มาเมื่อวานเขาหาโทรหาผมโทรไม่ได้นะเขาเกรงใจผมบอกนั้นผมบอกไม่เป็นไรผมขับรถอยู่นะเมื่อวานนี้ผมก็เลยบอก นั้นคุณพี่ไปหา ที่โรงพยาบาลเลยนะครับผมไปที่โรงพยาบาลเลยเขาก็ไปตามเท่ากับเรามีหลักฐานแล้วไม่ใช่ไปหาตำรวจก่อนนะตำรวจมันจับปืนอย่างนี้ละว่าไงนะว่าไงมันก็ช่วยคนประเทศมันเองเพราะฉะนั้นเอามันให้อยู่กับตำรวจก็คือมีใบเอกสารเนี่ยใบของทางแพทย์ถึงแจ้งความก็ดีเหมือนกันแต่คุณสื่อสารลูกเข้าใจไหมคนไทยอยู่ต่างประเทศไม่ใช่ว่าสุขสบายนะ มาดามทั้งหลายฟังผมด้วยนะมีผัวฝรั่งสบายสบายเป็นไงบ้างล่ะโดนชกโดนตีแล้วคุณแก้ปัญหาเขาได้ไหมแก้ปัญหาไม่ได้ นะครับผมเพราะฉะนั้นเรามีบริษัทคุณชัยไทยปราตุงเพื่อแก้ปัญหาจุดนี้นะครับ เราคนไทยช่วยกันนะครับผมน้ำจิตน้ำใจเรามีด้วยกันแต่อย่าบางคนเป็นเพื่อนอย่าเฝือกรู้นะครับรู้ไม่จริงอย่าพูดเพราะว่าสิ่งที่คุณทำไปมันผิดพลาดและผู้หญิงบางคนนะครับไปอยู่กับเพื่อนเนี่ยไปอยู่ผลสุดท้ายปุ๊บที่ดินก็ที่นอนก็ไม่มีก็มาอาศัยเพื่อนอยู่และทางศาลบอกว่าทำไมเธอไม่อยู่ที่นั่นต่อไปล่ะเพราะสามีต้องออกจากบ้านแล้วทำไมไม่ทำล่ะ แต่เพื่อนนะมาอยู่กับฉันเถอะความปลอดภัยอันนี้เข้าใจนะแต่ที่นั่นมีกฎหมายคุ้มครองผู้หญิงสตรีและเด็กอยู่เพราะฉะนั้นเราใช้กฎหมายนี้ให้คุ้มค่าส่วนผู้ชายคนนี้ผมจะ เขียนให้มีการแบบว่า ห้ามเข้าใกล้50 เมตร
อืม
มันมีกฎหมายข้อนี้นะครับเราก็จะทำตามจุดนี้เพราะเขาทำร้ายร่างกายความกลัวแล้วก็ เสียเงินเยอะนะการทำร้ายร่างกายเสียเงินเยอะนะไม่ใช่น้อยๆทำร้ายร่างกายนะครับค่าศาลค่าต่างๆผู้ชายต้องนะครับผม ผู้ชายต้องอะไรต้องเสียให้ผู้หญิงภรรยาของตัวเองนะครับแล้วก็ค่าเลี้ยงดูแพงนะไม่แพงนะต่างไม่ได้แพงนะครับผม รักลูกนะครับขอบคุณชัยมากค่ะหน่วยที่ช่วยเหลือคนไทยที่เดือดร้อนเห็นใจจริงๆค่ะอยู่เยอรมัน แต่งงาน11 ปีลูก2 คนสามีไม่เคย อะไร แม้จะให้ร่างกายลูกเป็นเมียเกิดอะไรนะดูหน่อยขอดูหน่อยช่องทางนี้ ผมโทษทีมันไกลแว่นตาต้องขยายแว่นตานั่นดูเงี้ย <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเราบอกไว้ก่อนว่าเราคนไทยด้วยกันก็ช่วยกันนะครับในจุดนี้นะครับผมคิดว่าโอเค สิ่งไหนที่ผมช่วยได้นะครับผม สิ่งไหนที่ผมช่วยได้ผมก็ช่วยเหลือนะครับแต่ว่าห้าม นะครับห้ามโกหกโกเท็จเท่านั้นเองเพราะบางคนก็โกหกโกเท็จเก่งจนติดเป็นนิสัยหรือภาษาชาวบ้านคือสันดานไปแล้ว สิ่งไหน ที่เราช่วยได้ทางบริษัทเราช่วยนะครับอ่ะคอมเมนต์ได้ยัง
ค่ะคอมเมนต์นะคะจากคุณลูกรักสุดหัวใจนะคะ
อ่ะ ครับผม
คอมเมนต์ว่าขอบคุณคุณชัยที่ช่วยเหลือคนไทยที่เดือดร้อนเห็นใจจริงๆค่ะอยู่เยอรมันแต่งงานมา
ครับ
11 ปีลูก2คนสามีไม่เคยแม้แต่จะให้ร่างกายลูก
ฮะ ครับ อืม
เมียเกิดรอยขีดข่วนรักลูกรักเมียมาก
อืม ฮะ
ฉันขอบคุณพระเจ้าทุกวันเป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณมากครับดูคอมเมนต์คอนเทนต์คอมเมนต์หน่อยของลูกค้าหลายๆคนครับ
ค่ะ คุณสุนทรีเทเลอร์นะคะ
ครับ
บอกว่าสวัสดีค่ะเป็นจริงตามที่คุณชัยพูดค่ะ
ครับผม
ค่ะคุณจิตรานะคะ
ครับ
ถูกค่ะคุณชัยฟังคุณชัยพูดถูกใจมากค่ะ
อ๋อขอบคุณมากครับ
ค่ะ แล้วก็คุณจันตรานะคะบอกว่าน่าเห็นใจมากค่ะ
นะ
ค่ะ คุณจารุรัตน์นะคะบอกว่าสุดยอดมากเลยค่ะ
ครับ อ๋อขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
อะไรนะคุณชัยครับคุณชัยรับ ล่ามภาษา อะไรนะอันสุดท้าย
เดี๋ยวนะ
อันสุดท้ายเลย
ค่ะคุณชัยรับเคสล่ามแปลภาษาตอนจดทะเบียนไหมคะ
ที่ไทยเหรอ ที่ไหนประเทศไทยเปล่า
เขายังไม่
ถ้าประเทศไทยเรามีนะเรามีคนแปลให้นะครับเรามีทีมงานที่แต่งงานให้ด้วยที่ประเทศไทยนะครับเราทำโดนโอวีซ่าให้ฝรั่งแต่งงานให้นะครับแล้วก็ วีซ่าสำหรับท่องเที่ยวต่างประเทศแล้วก็เราหาบ้านเช่าให้เดินเรื่อง ขึ้นลงศาลที่ประเทศไทยชอบโกงต่างแล้วก็เงินแม่ไม้ เงินมรดกต่างๆเราทำหมดเลยแล้วก็แปลภาษา งานหนักก็คือแปลเอกสารให้ลูกค้า
ค่ะ
เยอะมากนะครับเราแปลบางครั้งมีเอกสาร
ลูกค้าตอบมาแล้วค่ะ
ที่เยอรมันใช่ไหม
ค่ะที่เยอรมัน
ถ้าเป็นประเทศเยอรมันเขาจะมีคนที่เขาแปลอยู่ในทางศาลอยู่แล้วนะครับเราไม่สามารถทำได้แต่ผมสามารถแนะนำคุณได้ว่าคุณจะพูดเกินขึ้นศาลยังไงบ้างเพราะหลายๆคนที่อยู่ในประเทศฝรั่งเศสเยอรมันสวิตเซอร์แลนด์เขาจะโทรติดต่อหาผมบอกว่าคุณชัย แนะนำหน่อยว่าการจะคุย การขึ้นศาลจะพูดยังไงดีก็สามารถมาเทคนิคนิดหน่อยกับผมได้อันนี้ผมจะสอนว่าต้องพูดไงบ้างอันนี้เนาะเป็นประสบการณ์เลยกันนะครับวันนี้ก็ได้ความรู้ไปนะครับ FC หลายๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็นาแชร์ผมต่อไปด้วยนะเพราะความรู้สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศที่มีปัญหาเรื่องนี้ขอบคุณมากที่ไว้ใจเราหาข้อมูลให้หมดแล้วและเดี๋ยว อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาคงส่งร่างเป็นจดหมายแล้วก็จะแปลเป็นภาษาเยอรมนีให้ครับเป็นภาษาเยอรมนีแล้วก็เขียนด้วยคำสุภาพด้วยจากนั้นติดต่อหน่วยข้าราชการให้นะครับผมก็จะติดต่อหน่วยข้าราชการเกี่ยวกับทนายฟรีให้ด้วยนะครับแล้วก็การขึ้นลงศาลให้ด้วยในจุดนี้เรามีบริษัทคุณชัยไทยปราตรงเพื่อ เป็นมิตรแท้กับคนไทยที่อยู่ต่างแดนแล้วก็ช่วยกันครับคนไทยไม่ทิ้งกันครับอ่ะภาษาเหนือมาครับผม
ขอบคุณเจ้า จะใดก็ฝากติดตามเพจคุณชัยไทยบราตุงด้วยนะเจ้า จะใด FC ตี้มีปัญหา
ครับ
นะเจ้า ก็ขอหื้อแบบมีสตินะเจ้า แล้วก็มาปรึกษาทางเพจนี้ได้นะเจ้า
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเจ้า
สวัสดีครับผม